กลับมาพบกันเช่นเคยค่ะกับเช็คดวงเด่นเจ็ดวันเกิดนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดประจำเดือนสิงหาสองห้าหกแปดค่ะใครเกิดอาทิตย์จันทร์อังคารพุธศุกร์เสาร์นะคะมารอชมเลยค่ะคนเกิดวันจันทร์คนที่ลังเลมักพลาดโอกาสไปก่อนที่จะทันได้เริ่มคุณขาท่านผู้ชมขาเรื่องราวของคนเกิดวันจันทร์โดยเฉพาะเรื่องงานฮะงานที่ใช่อาจจะไม่สวยตั้งแต่แรกเห็นแต่ในระยะยาวถือว่าจะดีฟังดีๆนะคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยคุณอาจจะได้งานใหม่คุณอาจจะถูกแอดไซน์ในส่วนของงานใหม่ให้ได้ทำแต่คุณไม่ถนัดคุณต้องฝืนนะคะฝืนฝึกเรียนรู้ทำให้ได้คุณรู้ไหมคะว่างานใหม่หรือสิ่งที่คุณได้รับมาเนี่ยถ้าเกิดคุณทำมันได้จริงมันคืออนาคตที่ดีของคุณค่ะ มาสู่เรื่องการเงินคุณขาโชคลาภแบบไม่คาดคิดจะมาถ้าไม่ปิดกั้นตัวเองคุณฟังนะหลายๆครั้งที่ตัวเราเองมีความรู้สึกว่าไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองหลายๆครั้งที่ตัวเราเองเนี่ยไม่เปลี่ยนความคิดในมุมต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของงานคุณขาบางทีมันอาจจะถึงเวลาที่คุณต้องแตกยอดจากเดิมในธุรกิจเดิมบางทีคุณอาจจะต้องแตกยอดในเรื่องราวของธุรกิจ business ต่างๆให้มันโตขึ้นหรือบางครั้งคุณอาจจะต้องลงทุนอะไรบางอย่างเพื่อเป็นอีกขาหนึ่งเพื่อมารองรับงานประจำหรือรายได้อีกส่วนหนึ่งอีกทางหนึ่งคุณขาบางทีลองเปิดใจนะคะเงินจะเพิ่มขึ้นฮะแต่ปัจจุบันนี้คุณทำช่องทางเดียวโดยเฉพาะคนเกิดวันจันทร์คุณขาเพราะคุณไม่กล้ากล้าซะหน่อยโอกาสดีๆการเงินจะมาค่ะ มาถึงเรื่องราวของความรักนะคะโดยเฉพาะคนโสดค่ะช่วงนี้เสน่ห์แรงคนเข้าหาเยอะนะคะแต่ไม่ชัดเจนต้องบอกแบบนี้คุณสำหรับคนโสดช่วงนี้บอกเลยความรักถือว่าดีนะมีคนเข้ามาหลายคนเหลือเกินคุณขาอย่าสนุกกับการที่คนเข้ามาหลายคนเพราะอาจจะกลับกลายทำให้คนรักหรือคนที่รู้สึกดีคุณโกรธคุณและเกลียดคุณได้ดังนั้นต้องบอกนี้ค่ะเลือกคบทีละคนเลือกพูดคุยกับคนทีละคนบางทีถ้าเป็นแค่เพื่อนอย่าให้ความหวังและทุกอย่างจะดีค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะความสัมพันธ์เหมือนนิ่งแต่ลึกๆมีบางอย่างต้องคาใจคุณขาคุณต้องคุยกันนะหลายคนชีวิตคู่ไม่คุยกันชีวิตเลยดิ่งและพังคุณหลายคนโดยส่วนใหญ่มีปัญหาชีวิตคู่เพราะไม่เคลียร์ใจกันดิฉันฝากคุณนะโอกาสดีสำหรับเดือนสิงหาคมเนี่ยฮะอะไรที่คุณกล่าวคำขอโทษได้ขอโทษอย่ามีศักดิ์ศรีอย่าหยิ่งคุณขาโดยเฉพาะชีวิตคู่คุณเชื่อไหมครับว่าปัจจุบันคนที่ทนคุณได้ที่สุดคือคู่รักในปัจจุบันคือคนที่อยู่เคียงข้างคุณคุณควรจะเปิดใจขอโทษเขาสักคำแล้วทุกอย่างจะดีสำหรับชีวิตคู่ค่ะ มาถึงเรื่องราวสุขภาพอย่าให้รอให้ป่วยแล้วค่อยดูแลคุณขาตัวคุณเองเนี่ยสะสมนะพักผ่อนไม่เพียงพอภาวะความเครียดหรือชีวิตโดยส่วนใหญ่เนี่ยกดดันในทุกเรื่องราวทั้งหมดก่อเกิดความเครียดจากการที่ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนฝากนะคะพักผ่อนให้เพียงพอแล้วสุขภาพจะดีขึ้นค่ะ ปรึกษาฮวงจุ้ยสามารถกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะและขอให้คุณโชคดีสมความปรารถนาค่ะ
สินแสเป็นหนึ่ง